รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลง ในการพัฒนางาน PA ตำแหน่ง ครู ไม่มีวิทยาฐานะ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของนางสาวณัฐวรรณ ผลทวี ครูโรงเรียนชุมชนบ้านทางควาย ผู้จัดทำข้อตกลง นางสาวณัฐวรรณ ผลทวี ตำแหน่ง ครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนชุมชนบ้านทางควาย อายุ สามสิบเจ็ด ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาเอก การจัดการสารสนเทศ และคอมพิวเตอร์ อายุราชการ หก ปี เก้า เดือน หาการนำเสนอ มีสองส่วน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง
หนึ่ง ภาระงานในภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีภาระงานรวม สามสิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และในภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีภาระงานรวม สามสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์
สอง การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง จัดทำหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตรงตามหลักสูตรต้องรู้หลักสูตรสมรรถนะและตัวชี้วัดที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้น ประถมศึกษาปีที่สาม ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามหน่วยการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้รายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นป สาม ที่มีคุณภาพ และบันทึกผลหลังการสอนที่สะท้อนผลในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ ปรับประยุกต์สื่อการเรียนรู้ในการพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่องการบวกและลบ ชั้น ประถมศึกษาปีที่สาม โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning
หนึ่งจุดห้า สร้างเครื่องมือวัดประเมินผลการเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดรายวิชาตรงตามหลักสูตรที่ต้องรู้ ผู้เรียนได้รับการวัดประเมินผล โดยใช้เครื่องมือและแบบประเมินตามตัวชี้วัดระหว่างทาง และปลายทาง ที่มีประสิทธิภาพและน่าเชื่อถือ หนึ่งจุดหก การศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ นำผลการจัดการเรียนรู้มาศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จากการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบวิจัยในชั้นเรียน หนึ่งจุดเจ็ด มีการพัฒนาการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนให้เหมาะสมกับวัยของผู้เรียน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดบรรยากาศในชั้นเรียนมีความพึงพอใจ และได้ช่วยเหลือจัดป้ายนิเทศ มุมแสดงผลงานของตนเอง ส่งเสริมผู้เรียนทุกคนให้มีโอกาสนำเสนอความคิดเห็น และออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเป็นประจำ หนึ่งจุดแปด การอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณลักษณะที่ดีทั้งต่อตนเอง ผู้อื่น โรงเรียน และสังคม สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลในระบบสารสนเทศของผู้เรียน ชั้นป สาม และในรายวิชาที่ทำการสอน เอกสารงานประจำชั้น แบบ ป พต่างๆ ผู้เรียนมีระบบข้อมูลสารสนเทศ สะดวกต่อการใช้งานและมีประสิทธิภาพ และสามารถนำข้อมูลมาใช้ได้ทันที สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เช่น ออกเยี่ยมบ้านผู้เรียน อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ผู้เรียนมีข้อมูลพื้นฐานเป็นรายบุคคล และช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ จากข้อมูลการเยี่ยมบ้าน จัดหาทุนการศึกษาผู้เรียนยากจน สองจุดสาม โครงการต่างๆ ที่ได้รับมอบหมายตามที่โรงเรียนแต่งตั้งให้รับผิดชอบ จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนและปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานพัสดุ ผู้เรียนได้เรียนรู้ในกิจกรรมที่หลากหลายตามโครงการและกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้กำหนดขึ้นตลอดปีการศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ร่วมประชุมผู้ปกครอง และติดตามการเรียนรู้ผ่านกลุ่มไลน์ ผู้เรียนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครองหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง และมีข้อมูลในระบบสารสนเทศของโรงเรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง เข้าอบรม ประชุม สัมมนาตลอดปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในสาขาและวิชาเหมาะสมกับระดับของตนเอง เพื่อนำมาพัฒนาสื่อ และการจัดกิจกรรมการด้านการเรียนการสอนทั้งรูปแบบการอบรมแบบปกติ และออนไลน์ ผู้เรียนได้รับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะสม ตามความแตกต่างระหว่างบุคคล ทำให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ที่สูงขึ้น สามจุดสอง เข้าร่วมกิจกรรมกลุ่มเพื่อพัฒนางานด้านวิชาชีพ พี แอล ซี นำความรู้ที่ได้มาสร้างสื่อและนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ผู้เรียนได้รับการแก้ไขปัญหาในการเรียนได้อย่างเหมาะสม ผู้เรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้นรวมถึงได้รับการพัฒนาจากสื่อนวัตกรรมการเรียนการสอนที่ครูได้พัฒนาขึ้น และนำมาใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทาย การปรับประยุกต์ เรื่อง การพัฒนาทักษะการแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ เรื่อง การบวก และการลบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สภาพปัญหา ในการจัดการเรียนการสอน เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการลบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ที่ผ่านมา พบว่ามีผู้เรียนบางส่วนมีปัญหาในการแก้โจทย์ปัญหา ซึ่งเกิดจากผู้เรียนไม่ได้ค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง เมื่อพบสถานการณ์ในโจทย์ปัญหาจึงไม่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนไม่เป็นตามเป้าหมายที่กำหนด วิธีดำเนินการ หนึ่ง วิเคราะห์เนื้อหา และปรับปรุงหน่วยการเรียนรู้ เพื่อความเหมาะสมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning สอง เขียนแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างสื่อ สาม ประเมินผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียน จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการสอน ประเมินผลสัมฤทธิ์หลังเรียน สี่ สรุปผล และรายงานผล ผลลัพธ์ที่ได้ หนึ่ง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ร้อยละ แปดสิบสามจุดสามสาม มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการลบ ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด สอง ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีความรู้ความเข้าใจในเรื่อง การแก้โจทย์ปัญหาการบวก และการลบ สามารถนำไปต่อยอดในหน่วยต่อไปได้ ภาพกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่านค่ะ